หัวข้อเนื้อหารายงานการตรวจสอบและรับรองบัญชีคลิกเข้าไป มันจะมีมาเลยครับว่าอะไรครับ เนื้อหาตัวอย่างรายงาน 2 การเขียนรายงาน 3 เจาะลึกการเขียนรายงาน จะมีเนื้อหาอยู่ 3 หัวข้อนะครับ124 นาที 80 นาที และ 111 นาที แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดไอ้3หัวข้อนี้ภายในวันนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วตั้งแต่หัวข้อที่ 4 เป็นต้นไปเนี่ยจะบอกเลยว่า เฉลยข้อสอบข้อ 11 ในเล่มก็คือเล่มนี้ ในเล่มนะครับคือเล่มนี้ ข้อ 11 โดยผมเขียนว่า ในเล่มข้อ 11 นั้นคือรายงานเฉพาะข้อยกเว้นบวกอธิบาย หมายความว่าข้อสอบที่เคยออกมาเนี่ยนะครับ แล้วผมเอาบรรจุไว้ในเล่มแล้วเนี่ยมันให้เขียนเฉพาะข้อยกเว้น แล้วก็ให้อธิบายแยกต่างหากด้วยดังนั้นมี 2 ประเด็น มี 2 ประเด็นนะครับ ที่เราจะต้องทำแยกออกมาให้เขาเห็นนะครับ ว่าเราตอบตามที่เขาถาม 2 ประเด็น ต่อไปข้อ 15 ในเล่มเช่นกัน ผมเขียนว่ารายงานแบบเต็ม แปลว่าข้อนี้คุณจะต้องไล่ตั้งแต่วันที่จนมาถึงชื่อลายเซ็นวันที่ออกรายงานเลย นะครับ ซึ่งเนี่ยแปลว่าต้องอาศัยท่องทั้งหมดเลยถ้าเกิดออกแบบเต็มนะครับ ข้อ 18 ในเล่มก็ออกแบบเต็ม ข้อ 19 ในเล่มออกแบบเต็ม ข้อ 23 ในเล่มออกแบบเต็ม ข้อ 28 ในเล่มเขียนเฉพาะข้อยกเว้นเท่านั้น จากประสบการณ์ที่ผมเห็นนะครับ ถ้าออกแบบเต็มเนี่ยประเด็นในเรื่องของหลักผิดบัญชีหลักผิดภาษีเนี่ยมันจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่จะไม่ซับซ้อนนะครับ เพราะว่าเขาอาศัยว่าเขาวัดเราว่าเราท่องมาเต็มที่แล้วเขาก็เลยไม่ค่อยออกยากมาก แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามออกเฉพาะข้อยกเว้นเนี่ยคือไม่ค่อยได้วัดในเรื่องของความจำมากนัก แต่ก็ต้องท่องไปนะครับ ตรงเนี้ยมีโอกาสที่จะออกยากหน่อยนะครับ ซึ่งครั้งที่เนี่ยนะข้อ 28 เนี่ย เฉพาะข้อยกเว้นเนี่ยก็ถือว่าอาจจะต้องยากแต่ไม่ต้องท่องเยอะเท่านั้นเอง ข้อ 32 ในเล่มออกแบบเต็มและอธิบายด้วยโอ้โหข้อนี้ดูโหดร้ายนะ ออกแบบเต็มเราต้องอาศัยความจำเยอะแล้วแล้วยังจะต้องมาอธิบายแยกต่างหากด้วยว่าทำไมเราเขียนเข้าข้อยกเว้นข้อนั้นข้อนี้นะครับ อธิบายนั้นอาจจะมีกระบวนการของเดบิตเครดิตด้วยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราเห็นว่ามันเกี่ยวข้องนะครับ ข้อ 33 ในเล่มออกเฉพาะข้อยกเว้นนะครับ ข้อ 34 ในเล่มออกแบบเต็ม ข้อ 38 ในเล่ม ไอ้ข้อเนี้ยไอ้ข้อ 38 เนี่ยนะครับ ที่อยู่ในเล่มเนี่ย 44 นาทีเนี่ยนะครับ มันเป็นการที่ผมเอาประเด็นในการวิเคราะห์ข้อยกเว้นนะครับ ในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องมาให้เราฝึกวิเคราะห์เท่านั้นเองว่ามันเข้าข้อยกเว้น 1 หรือ 2 หรือ 3 หรือ 4 หรือ 5 นะครับ หรือเข้า 2 และ 4 อะไรประมาณนี้แค่เอามาให้วิเคราะห์แต่ไม่ใช่ข้อสอบเก่า เอามาหลาย ๆ เรื่องมารวมๆกันแล้วให้ฝึกวิเคราะห์นะครับไอ้ข้อ 38 เนี่ยนะครับ ก็เลยใช้เวลาถึง 44 นาทีเลยนะครับ ก็จะหมดแล้วใน ข้อสอบเก่าที่เอาไปใส่ไว้ในเล่มเนี่ยจะหมดแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูกันเราจะเห็นว่ามีกี่ข้อครับโอ้โหในเล่ม แล้วยังเฉลยไม่หมดอีกนะเอาแค่นี้ก็พอก็เยอะแล้วนะผมว่านะเนี่ย คุณดูสิครับตั้งแต่ข้อ11อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ถ้าเกิดคุณฝึกทำ10ข้อนี้ก็ถือว่าพอแล้วนะผมว่าก็เยอะแล้ว แถมเรายังมีข้อสอบลักษณะที่เป็นเทรนด์ปัจจุบันที่กำลังมาแรงให้คุณดูด้วยนะครับเพราะว่าอะไรครับ มันมีข้อสอบ ที่มันออกหลังจากที่ผมเนี่ยปรับปรุงหนังสือเสร็จแล้วเนี่ยก็ยังหลังจากนั้นมันมีข้อสอบออกด้วยแล้วเราก็เก็บข้อสอบมาไว้แต่ยังไม่ได้ปรับปรุงเล่มใหม่ มันก็เลยยังไม่ได้อยู่ในเล่ม ก็เลยอยู่บนเว็บไซต์นะครับอยู่บนเว็บไซต์เช่นข้อสอบครั้งที่เท่าไหร่บ้างนะครับ ข้อสอบครั้งที่52ออกรายงานแบบเต็มบวกอธิบาย นะครับแล้วผมก็เขียนว่าเอกสารประกอบชื่อข้อสอบครั้งที่52ตัวนี้เป็นการเฉลยเป็นวิดีโอถูกไหมครับถ้าเราอยากจะดูว่า ไอเอกสารครั้งที่52เป็นอย่างไรเราก็ไปดูเลยครับเอกสารประกอบ เนี่ยนะครับ ไปที่เอกสารประกอบคลิกหนึ่งที แล้วเราก็ไล่หาเลยครับข้อสอบครั้งที่ เมื่อกี้ครั้งที่52ป่ะฮะก็คืออันนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยผมก็ copy มัน copy ไปวางมาเพื่อมาดาวน์โหลดนะฮะผมก็ copy มาแล้วผมก็ไปวาง คลิก มันก็จะเป็นข้อสอบโจทย์มาให้เราเราก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็มาฝึกทำกับวิดีโอที่มีอยู่นะครับเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเอกสารนะฮะย้อนกลับมาที่วิดีโอต่อ ดังนั้นเนี่ยข้อสอบครั้งที่52นะก็ออกมานะครับ ข้อสอบครั้งที่54 55 55นะ55เนี่ยออกรายงานเฉพาะข้อยกเว้น บวกกระทบงบการเงินด้วยโอ้โหนี่เป็นเทรนมาใหม่นะฮะที่ผมมานั่งเรียงแล้วผมเห็นเลยว่าเขาออกข้อสอบแบบให้เขียนเฉพาะข้อยกเว้นนะครับและรายการดังกล่าวเนี่ยที่มีข้อผิดพลาดเนี่ยนะครับมันกระทบงบการเงินอย่างไรเราต้องอธิบายด้วยดังนั้นจะต้องแยกทำเป็น2เรื่องใช่ไหมฮะเขียนข้อยกเว้น หน้าหนึ่งและอีกหน้าหนึ่งเนี่ยเขียนประเด็นที่มันกระทบกับงบการเงินด้วยนะครับ ดูนะครับต่อไปครับครั้งที่56เขียนรายงานเฉพาะข้อยกเว้นบวกกระทบงบการเงินแล้วก็เป็นข้อสอบครั้งที่56เราก็ไปดาวน์โหลดเอานะครับ ครั้งที่57เขียนเฉพาะข้อยกเว้นบวกกระทบงบการเงินก็ไปดาวน์โหลดข้อสอบเอาคุณจะเห็นว่าไงครับครั้งที่55 56 57นั้นเทรนมาเดียวกันเลยนะครับ เฉพาะข้อยกเว้นบวกกระทบงบการเงินซึ่งก่อนหน้านั้นในอดีตเนี่ย ก่อนครั้งที่52เนี่ย ลงไปนะครับก่อน52เนี่ย ไม่มีครับกระทบงบการเงินไม่มีเลยเขียนข้อยกเว้นและกระทบงบเงินเพิ่งจะมามีเนี่ยติดต่อกัน3รอบเลย
อื
นะครับดังนั้นเราจะต้องดูมาแล้วนะครับว่ามันไม่ใช่แค่เพียงเฉพาะข้อยกเว้นบวกอธิบายเหมือนเดิมแล้วมันกลายเป็นเฉพาะข้อยกเว้นบวกรายการที่กระทบกับงบการเงินกระทบยังไงกับงบการเงินด้วยอันนี้ต้องดูเพิ่มนะ
ม
แล้วก็มาครั้งที่58รายงานเฉพาะข้อยกเว้นเหมือนกันกระทบงบเงินฝากธนาคารคือไอ้ข้อสอบครั้งที่58ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เขาไปเอา งบกระทบยอดเงินฝากธนาคารขึ้นมาเป็นตุ๊กตาครับและให้เราเขียนรายงานการตรวจสอบและรับรองบัญชีที่เกี่ยวข้องกับงบกระทบยอดเงินฝากธนาคารที่ผิดพลาดนั่นเอง นะครับอันนี้ก็เป็น แนวใหม่มาเลยครั้งที่58คือเอาเคสขึ้นมาตั้งแล้วให้เราเขียนรายงานคือเหมือนกับว่าคนออกข้อสอบเนี่ยเขาพยายามจะไม่ให้มันเหมือนเดิมทรงเดิมอะ ทรงเดิมก็คือมีข้อช้อยๆมา 4-5 ข้อและเขียนแบบเต็มจบ20คะแนนหรือบางครั้งก็คือมีโจทย์มาให้แล้วให้เขียนข้อยกเว้นบวกอธิบาย นะเทรนใหม่มาเขียนยกเว้นบวกกระทบงบการเงินนี่มาใหม่เลยครับตั้งเป็นตุ๊กตามาเลยเรื่องหนึ่งประเด็นงบกระทบยอดแล้วให้เราเขียนอธิบายว่า เรา เขียน ข้อยกเว้นได้ไหม และก็เขียนด้วยว่าวิธีการตรวจสอบของเราเราทำยังไงเราถึงจะรู้ว่ามันผิดเราจึงเขียนในข้อยกเว้นโอ้โหเนี่ยเหมือนแบบตอนนี้เขาวัดเรา รั้วรอบหมดเลยกว้างหมดเลยนะแบบว่าคุณจะไปท่องแบบเดิมๆมันไม่ได้แล้วจะต้องรู้มุมของเขาแล้วแต่ว่าวันนี้คุณก็รู้แล้วว่าคุณจะต้องไปฝึกแล้วว่าเวลาเขียนกระทบงบการเงินมันเป็นอย่างไรนะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องไปฝึกทำเนี่ยพอผมบอกอย่างนี้แล้วคุณก็ไปลองฝึกทำดูดาวน์โหลดโจทย์มาแล้วมานั่งดูว่าเขาคิดยังไงนะครับ